กลับมาอยู่กับ Giff Show นะคะ เปิดบ้าน Giffarine ค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างนะคะ เตรียมพร้อมสำหรับค่ำคืนแห่งความสุขค่ะ ในการเฉลิมฉลองรางวัลเกียรติยศอันยิ่งใหญ่นะคะ Giffarine Excellence Award สองพันสิบเอ็ด หรือรางวัลนักธุรกิจยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ
ค่ะมาเป็นปีที่สามแล้วค่ะ รู้สึกว่าประทับใจบรรยากาศที่นี่มากเลยนะคะ ตื่นเต้นค่ะเอ่อเตรียมตัวแต่เช้าเลยค่ะ ชอบค่ะ ชอบวันนี้มากเลย
ก็รู้สึกดีใจนะครับ เพราะว่าการที่จะมาในงานนี้ได้ก็ต้องมียอดที่ qualify นะครับนะ ต้องใช้ความสามารถพิเศษนะครับ ทำงานแบบสม่ำเสมอทั้งปี สิบสอง เดือนยอดต้อง qualify ตลอดครับ
ก็ต้องร่วมมือร่วมใจกันนะคะ ทั้งเอ่อผู้สมัครหลักและผู้สมัครร่วมค่ะ จะต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะทำงานให้สม่ำเสมอแล้วความสำเร็จก็ไม่ไกลเกินเอื้อมอะค่ะ
ก็ที่เรารู้คือต้องบริหารเครือข่ายนะครับ เราทำคนเดียวไม่ได้ ต้องลงลึกลงช่วยทีมงาน ตั้งแต่ Gold Star จนกระทั่งถึงตำแหน่ง Saturn นะครับ ที่อยู่ในยอดทีมกลางพาราไดซ์ของเรา
ก็ทำ Giffarine มาก็หลายปีนะคะ ก็ปีนี้เป็นปีแรกที่ได้มาร่วมงาน Excellence Award นะคะ มีความยินดีเป็นอย่างมาก แล้วก็มีความอบอุ่นเห็นบรรยากาศแล้วก็รู้สึกประทับใจนะคะ ที่ Giffarine ที่คุณหมอได้จัดงานแบบนี้ให้กับชาว Giffarine ที่มีความสวยงามอลังการแบบนี้ค่ะ ยินดีมากเลยค่ะ
Io, I'm waiting for love. Vieni con me? Ho voglia di camminare sulla spiaggia. Sì. Anch'io.
ทุกๆปีค่ะนะคะมาทุกๆปีเลยค่ะ ทุกๆครั้งนะที่มาก็มีความยิ่งใหญ่ทุกๆครั้งค่ะนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งครั้งสุดท้ายที่ว่านักธุรกิจดีเด่นเพราะปีหน้าจะเป็นยูนินักธุรกิจ Uni Level ค่ะนะคะ เราเตรียมตัวกันอย่างตื่นเต้นมากค่ะนะปีนี้นะคะ เพราะมีช่างนะคะ มีช่างเอ่อมีช่างเขาทำเป็นระเบียบมากค่ะ มีช่างห้องแต่งผมนะคะ ห้องแต่งผมแล้วห้องแต่งผม ห้องแต่งหน้าค่ะนะคะทำให้เรียบร้อยนะคะ โดยอาจารย์เลวัตนะคะ เตรียมความพร้อมไว้ดีมากค่ะ
ตั้งแต่ปีแรกค่ะ มาทุกปีเลย ผ่านทุกปีเลย แล้วก็ความรู้สึกเหมือนเดิมเลยก็คือตื่นเต้น พอใกล้ๆเนี่ยก็คือต้องเตรียมชุดเตรียมอะไรมีความรู้สึก มีความสุขค่ะ กับความสำเร็จ เพราะว่ามันคือเป้าหมาย เป้าหมายของการทำงานและที่สำคัญที่สุดก็คือ เรามีเป้าหมายให้ทีมเนี้ยมากับเราด้วย ก็คือให้ทีมผ่านค่ะ ค่ะสนุกค่ะ ตื่นเต้นค่ะ ดีใจด้วยค่ะ
ก็ผู้ชายส่วนมากไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากมายคือชุดเดิมๆนะครับ แต่ก็คือเตรียมทีมงานนะครับให้มาเยอะๆแค่นี้ก็ภูมิใจแล้วครับ
พัฒนาพรนันทสิงห์นะคะ จากศูนย์พิษณุโลกค่ะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่มาร่วมงานก็ดีใจค่ะ เราประสบความสำเร็จแล้วก็มาครั้งนี้มากับ upline ด้วยค่ะ
ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจทุกครั้งนะคะ วันนี้มีทีมงานได้ได้รับรางวัลนะคะอันทรงเกียรตินี้ค่ะ ดีใจทุกครั้งค่ะ บรรยากาศโอ้โหน่าตื่นเต้นนะคะเจอผู้คนหลากหลาย แล้วก็ทุกคนสวยงามกันหมดนะคะ ก็เห็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จนะคะ มารวมตัวกันในวันนี้ก็ถือว่ารู้สึกตื่นตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจมากค่ะ
ค่ะ
เห็นรอยยิ้มที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขของนักธุรกิจกิฟฟารีแล้วเราก็พลอยยินดีไปด้วยนะคะ แต่น่าเสียดายมากเลยค่ะที่วันนี้นะคะ รายการของเราเนี่ยหมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับรายการ Giff Show เปิดบ้านกิฟฟารีนได้ใหม่นะคะ กับ Giffarine Excellence Award สองพันสิบเอ็ด ค่ะในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ